สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ วันนี้คุณครูฝันมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายค่ะ คุณครูฝันขออาสาสมัครหนึ่งคนมาใส่ชุดอวัยวะค่ะ
หนูค่ะ
เก่งมากค่ะน้องเอวาเชิญข้างหน้าเลยค่ะ ครูฝันใส่ชุดให้นะคะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
หายไปไหนแล้ว ทำไมดีคุณครู
งั้นเดี๋ยวเราต้องรีบออกไปตามหากันแล้วค่ะเด็กๆ
โอเคค่ะคุณครู พี่ชายพี่หมูเด้งไปกันค่ะ
ไปกันเลย พวกเราพร้อมแล้วลุยเลย
อยู่ไหนนะ อยู่นู่นไง
นี่ไง ลำไส้เล็ก
หลอดอาหาร โอ้ คิดนี่
หลอดลม
นี่ไง
เย้
เย้
ครบแล้วกลับห้องเรียนกันเถอะ ไปแล้วค่ะคุณครู
เก่งมากค่ะเด็กๆได้อวัยวะมาครบเลยงั้นเดี๋ยวให้พี่ช้างกับพี่หมูเด้งเข้าไปนั่งประจำที่เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นเรามาเริ่มเรียนอวัยวะในร่างกายกันเลยนะคะ เริ่มที่อวัยวะชิ้นแรกเลยนะคะ อวัยวะชิ้นนี้เรียกว่าอะไรคะ
หลอดลมค่ะ
เก่งมากค่ะพี่หมูเด้งใส่ตรงนี้เลยนะคะ อวัยวะชิ้นต่อไป ทราบไหมคะว่าคืออะไร
หลอดอาหารครับ
เก่งมากค่ะพี่ช้าง ใส่ตรงนี้นะคะ นี่ อวัยวะชิ้นนี้คืออะไรคะ
ปอด
เก่งมากค่ะพี่หมูเด้ง นี่แล้วก็จะมีปอดทั้งสองข้างนะคะใส่ไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ อวัยวะชิ้นต่อไปคืออะไรคะ
หัวใจค่ะ
เก่งมากค่ะ ใส่ลงไปตรงนี้เลยนะคะหัวใจ อวัยวะชิ้นนี้เรียกว่าอะไรคะ เด็กๆทราบไหมคะ
กระเพาะอาหารครับ
เก่งมากค่ะพี่ช้าง
Liver ตับค่ะ
เก่งมากค่ะพี่หมูเด้งแล้วก็ใส่ตับลงไปค่ะ นี่ อวัยวะชิ้นนี้คืออะไรคะ
มาครับ มากับถุงน้ำดีครับ
เก่งมากค่ะพี่ช้างม้ามคือฝั่งนี้นะคะ ส่วนนี้ถุงน้ำดี อวัยวะชิ้นต่อไปเลยนะคะ อวัยวะชิ้นนี้คืออะไรคะ
ใจครับ
เก่งมากค่ะพี่ช้าง ไตนะคะคิดนี่ นี่ค่ะ ค่ะเด็กๆอวัยวะชิ้นนี้คืออะไรคะ
ตับอ่อนค่ะ
เก่งมากค่ะพี่หมูเด้ง นี่ค่ะตับอ่อนจะอยู่ข้างไตตรงข้างล่างนี้นะคะ ต่อไปอวัยวะที่ใหญ่และก็ยาวขึ้นมานะคะคืออะไรเอ่ย
ลำไส้ใหญ่ค่ะ
เก่งมากค่ะ ลำไส้ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นอวัยวะที่ยาวมากๆยาวที่สุดเลยเรียกว่าอะไรคะ
ลำไส้เล็ก
เก่งมากค่ะพี่หมูเด้ง โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาใส่ลำไส้เล็กกันเลยนะคะ ลำไส้ยาวมากๆเลยค่ะ อวัยวะชิ้นสุดท้ายคืออะไรคะเด็กๆ
กระเพาะปัสสาวะครับ
กระเพาะปัสสาวะค่ะ
เก่งมากค่ะพี่ช้างพี่หมูเด้ง ตบมือให้ตัวเองเลยนะคะ ในที่สุดเราก็ประกอบอวัยวะทั้งหมดของร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายในของร่างกายสนุกกันไหมคะ และน้องๆทางบ้านล่ะคะสนุกไหมคะถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะและตอนนี้นะคะคุณครูฝันน้องเอวาพี่ช้างแล้วก็พี่หมูเด้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง
เอวาใช่ไหมค่ะ
บ๊ายบายค่ะ